โอ้โห มา มายกดูครับหลังที่สองเราเป็นยังไง หลังที่สอง เขาก็ช็อต โอ้ย โอ้โห มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูลอบกระเด็นอีกแล้วนะครับนู่น <laughs> ดูกันครับว่าปลาจะอยู่หรือเปล่า เงียบ ออกไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่อุ้ยอุ้ยยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ครับ ดูนะครับที่ผมดักไว้กระเด็นออกมานี่ ดูครับเป็นปลาอะไร อุ้ยอุ้ยอันนี้ช่อนใหญ่ครับ นี่ยอโอ้โห เฮ้ <laughs> มาถึงหลังแรกก็โดนช็อตใหญ่เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับผม แจ๋วเลยนะครับ เบลอเลย ครับไปดูหลังนี้กัน โอ้โห ดูดิดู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  นี่อ่ะ โอ้ย สุดยอดครับผมหลังนี้
เห็นตัวเลย
โอ้โห มา มายกดูครับหลังที่สองเราเป็นยังไง หลังที่สอง เขาก็ช็อต โอ้ย โอ้โห หลอกแตกอีกแล้วครับวันนี้ ทางนี้ดีกว่า ครับผม หลังที่สองสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับผมตัวที่ สาม เป็นชะโดครับโอ้โห แถวครับ มาครับก็มาสรุปผลงานเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่กูลอบที่แย่ที่สุด คือมีเข่าแค่สองหลังเองนะครับ นี่สองหลังได้มาทั้งหมดอยู่ แค่นี้นะครับแล้วก็มีปลากดอีกหนึ่งตัว ถือว่าวันนี้ได้น้อยนะครับแต่ก็ตัวสวยๆได้อย่างหนึ่ง นี่ได้ปลาเนื้อดีด้วยนะครับ แจ๋วเลย แล้วก็นี่ครับ ไอช่อนอ้วนๆอีกหนึ่งตัว โลฟานะครับ แล้วก็นี่ ครับผมก็